เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับไททันนะครับ ไททันหัวเดียวครับ เป็นกระจกมือหมุนนะครับ นี่ครับเป็นกระจกมือหมุนนะครับ ติดตั้งระบบเซ็นทรัลล็อคขึ้นมาใหม่ครับ สองบานเลยครับสองฝั่งพร้อมใส่ปุ่ม push start ครับ เป็นระบบ keyless ครับ แล้วก็ติดตั้งไฟสปอตไลท์แต่ทำเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นระบบ keyless นะครับเดินห่างรถมันก็จะล็อกนะครับ ล็อกไปแล้วนะครับสตาร์ทด้วยรีโมทครับ ต้องรอเสียงไซเรนมาเตือน2ครั้งนะครับถึงจะดับเครื่องได้ ลองแล้วครับดับเครื่องได้ครับ เป็นระบบ keyless ครับ เดินเข้าใกล้รถก็จะปลดล็อกให้นะครับ ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวปุ่ม push start นะครับ กดครั้งแรกจะเป็น AC นะครับไฟวงแหวนจะกระพริบครับ ครั้งที่2ครับ ไฟ on ขึ้นนะครับ อันนี้คือเราไม่สตาร์ทเครื่องนะครับ กดครั้งที่3ดับครับถ้าเราจะสตาร์ทต้องเหยียบเบรกครับ เหยียบเบรกไฟ ปุ่ม push start ก็จะขึ้นมาแล้วครับกดแช่ครั้งเดียวครับ เครื่องติดขึ้นมาแล้วครับ ถ้าดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดดับครับ แค่นี้ครับ